ฝันว่าจังใดล่ะแม่ เป็นจังใด มีผู้โทรหาหลายบ่
บ่มีคนโทรหาจักคน
<laughs> มันบ่ตรง มันบ่ตรงปานใดติ เพิ่นมีหลายอาจารย์มาทับถมกัน เอา งวดนี้เอาไหม งวดนี้เอาไหม ฝันว่าจังใดแม่
ว่าฝันว่าเขาหมุนวงล้อให้เบิ่ง
ครับ
เขาหมุนวงล้อให้เบิ่งเลยไปเห็นเลข 992
เออ
วงล้อเลขออกนั่นล่ะ
ฝันต่องวด ฝันเด็ดงวดที่ผ่านมาเนี่ยได้ตัวใดก็แม่ เว้าสู่ฟังก่อนแหน่ เอฟซีเพิ่นอาจสิพอได้เห็นปานใด
งวดหว่างหั้นฝันว่าได้เจ็ด เฮ็ดเอารถเก๋งมาจอด ทะเบียนรถ 729
729
เลยบอกให้ตัดหกประตู
คันตัดเลนก็ได้เงินแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเอฟซีจักได้นำคุณแม่เฮือบ่ได้เด้อ อันนี้ก็ได้เบอร์โทร ผมก็ลงให้อยู่
เออ
นะครับ คันหาเพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นก็สิโทรหาคุณแม่นั่นล่ะติ
แม่น
เพราะว่ามีหลายอาจารย์มาทับมาถมกันระหว่างเลขตัวนี้
แม่น
ทั้งเทิงเขาอั้นพร้อมแม่
เออ แม่น เขาอั้นนั่นล่ะ
ครับ
ก็เลยอันฝันแล้วเขาหมุนวงล้อให้เบิ่ง เห็นเลขอัน 992 แดงจึ่งขึ่ง
ปาดโธ่ มันสิบ่คักปานหยังบ่ละบาดนี่
จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้จัก ความฝันนี่มันเอาแน่นอนบ่ได้ดอก
ครับ
แล้วอัน เลยอันปะอันฮูบเมียขึ้นเลยฝันอีกขั้นตอนหนึ่ง ฝันว่าได้ขับรถคันนี้ขายของเบิดคืน มีแต่ถอยหลัง
เออ
ขายของดีดี
ครับ รถ
ก็เลยคิดว่าเลขมันสิมี 92 29 ล่ะ เดี๋ยวนี้กับ 992
992 สามตัว 992 สองตัวก็ตัดเลนเลยเนาะ
แม่น
92 ปกติแล้วเลขคุณแม่นี่แม่นเด้อ เอฟซีแม่นอยู่แล้วนะครับผม ถึงสิบ่เข้าตัวตรงก็ถือว่าใช้ได้ก็แล้วกันนะครับ
แม่ก็ได้อยู่เด้ล่ะ 79
ยังได้คือเก่าแม่นบ่
ยังได้คือเก่าอยู่
โอ้ย แสดงว่าคุณแม่นี่ดวงดีแม่นอยู่แล้วนะครับ เอฟซีอาจจะซื้อบ่ได้คือจังใด มันเป็นงวดแรกเนาะแม่ ที่
แม่น
บาดนี้เอฟซีต้องติดตามคุณแม่ร่างทรงขอนแก่นเด้อพี่น้องนี่ ลาวเคยดังเคยแม่นมา สถิติเก่าก่อนนี่ไว้ เลขบ่หลายตัว ถูกทุกงวดก็แล้วกัน หนึ่งงวดก็ถือว่าเข้าเด้เนาะแม่เนาะ
ฝันเห็นเขาหมุนวงล้อให้เบิ่ง เห็นเป็นเลข 992 ตัวแดงจึ่งขึ่งอยู่แหม
ห่วย สิบ่ออกลาวมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ซะบ่ล่ะ
บ่ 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 ลาวออกแล้ว 92 เมื่อคืนนี่
จักแล้ว 29 หามันออกอีกเนี่ย 99
จักแล้ว
<laughs>
บ่ฮู้จัก
เออ
แม่บอกเลขรัฐบาลไทย
ครับ สายไทยคุณแม่ร่างทรงนี่สายไทยอยู่แล้วแต่ว่า ตัวสิฮอดวันที่1 กุมภานี่คันบ่ย้ำอีกนี่ลืมแท้แน่นอน FC
เออพยายามก็ลืมอีกที่เรียนล่ะ
ครับต้องมีโค้งสุดท้ายอีกเด้อแม่เด้อ
ต้องมีของสุดท้ายอีกเที่ยคันต่องวดแล้วมาซ้ำอีกแต่ว่าคืนสุดท้ายแม่ฝันซ้ำอยู่เด้ฝันว่า เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดให้เห็น
ครับ
7/9แหม
ฮะ
7/9มื้ออันกว่ามื้อสุดท้ายมื้ออันเลขที่ออกน่ะ
โอ้ยมันก็ได้ตัวตรงเลยตอนนั้นน่ะ
ฮะ
ได้ตัวตรงคือบ่โทรมาบอก
เอาแม่ลืมแม่ โอ้บ่ค่อยนั่นตัวคันออกแล้วคือแล้วเลยบ่ค่อยโทร
โอ้ยมันต้องมีย้ำโค้งสุดท้ายได้ FC ค่อยสิบ่ลืม
อืม อันนี้แม่จะไปหาฝาอันลอตเตอรี่ไว้อยู่แม่ซื้อหลายบาทเติบอยู่เลขสามตัว
992 ติ
คูณพันหมดแล้ว พันคูณพันหมดแล้ว992
โอ้พระ992พันคูณพันเด้อพี่น้อง FC นะครับคุณแม่ร่างทรงขอนแก่นงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าเนาะแม่เนาะ
บ่เขาอังใดเนาะ79ตรงๆเนาะ
ตัดเลนก็ได้เงินนะครับสามตัวแล้วเคยให้สามตัว บาทนี้ก็สามตัวอีกแล้วรถคันที่ขี่ไปขายของน่ะทะเบียนหยังล่ะแม่
209
209
แม่น
โอ้ มันคือสิวนเวียนอยู่นี่ท่านั้นเหรอ
มันเก่าบ่หนีเนาะ
โอ้บ่แน่เด้อ มาได้คือกัน
มาได้มาได้มีสิทธิ์มาได้เบิด
ครับ
มีสิทธิ์มาได้เบิด
หรือมัน สิออก20บาทนี่
บอกบ่ถูก
หรือมันสิออก29มันอยู่ในนี่ล่ะเนาะเลขมีเลข มันมีเลข ที่ฝันได้ก็992บาทนี้ก็ทะเบียนรถก็209เอ้ามันสิหนีไปไสรอดละบาทนี้
แม่น
เอาแต่ศูนย์เอาแต่ศูนย์เข้าไปพารถนั่นน่ะ
ให้ว่า9229นี่เป็นตัวยืนเลยว่าเถอะ
ครับ เอาศูนย์ไปซับน้ำแน่
ฮะ
เอาศูนย์ไปพาไว้น้ำแน่
เอาศูนย์ผ้าหยังล่ะ20ติ
20
20 02
99 99 92 29 20 02มีเท่านี้ตัวเลขนั่นน่ะ
มีเท่านั้นล่ะเลขแม่
ก็9009เท่านั้นตัว
มันบ่เลขบ่หลายตัวดอก
ครับ
เลขบ่หลายตัว
แม่ร่างทรงขอนแก่นฝันต่องวดเด็ดๆพี่น้องสามตัวตรงสามตัวแตก
ออกเมื่อวานมื้อคืนนี่เนาะ
ครับ
ออกเมื่อวานฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ บ่คือต่องวดดีเท่าล่ะฮะ
อืมจังว่าคันต่องวดมักแม่นแม่
บ่ได้ไปหานางหาทรงทางใดบ่แม่คู่มื้อนี่บ่มีผู้ใดบอกบ่
มาให้เอง
ฮะ
ปู่เพิ่นมาให้เอง
มาให้เองอยู่กับบ้านกับเฮียนเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้
เลยบอกปู่ปู่เอ้ย บ่ได้หลายเด้หน่อยนึงบ้านขอต่องวดแหน่เพิ่นเลยให้ต่องวด
ครับ
เพิ่นเลยให้ต่องวดนั่นล่ะ
ครับ เอาแม่สิไปไสล่ะคือสตาร์ทรถแล้วบัดนี้
เอาแม่หาขายของเนาะ
ติขายหยังล่ะแนวขายน่ะ
ขายพุ่มพวงล่ะขายซุอย่างซุแนว
โอ้ยมันก็คือคักแต่ละขายพุ่มพวงบัดนี้ผักนางอ่างหญ้าอาหารการกิน
แม่น
มีครบ
มีครบเบิด
แล่นออกมาขายทางอุดรถ้าเป็นหยังล่ะแม่ฮอดบ่
โอ้บ่แม่นสิเป็นอาทิตย์พุ่นติ
<laughs> โอ้ยขายมาเรื่อยๆแล้ว
บ่แม่นเป็นอาทิตย์พุ่นติจักสิฮอด
<laughs> บัดนี้ของหมดไสก็ซื้ออยู่สมมุติว่าหมดอยู่แถวใดล่ะแถวบ้านไผ่บ้านหยังนี่ก็จอดลงซื้อของมาเรื่อยๆห้วยมาห้วยมาเรื่อยๆส่งฮอดอุดรสิบ่ได้หลายอยู่บ่
แม่ขาดลง YouTube โดนซื่อดอกคนเลยบ่ค่อยติดตาม
แม่นแม่น
แม่ขาดลง YouTube โดนซื่อดอกคันติดตามเรื่อยๆคนก็ถูกนำอยู่ดอก
เอาย้ำตัวเลขท้ายคลิปแม่
992
ครับ
9229 0990 2002เด้อค่ะ
ตัวมักตัวใดมักสุดๆกันคุณแม่สิหยิบลอตเตอรี่นี่
เอา992นั่นแหละ
992แม่นบ่
แม่ยังสิควรหาซื้อให้เบิดเลย
เอาควนให้หมดทั่วจังหวัดขอนแก่นโลด
แม่น
เอาให้อย่าให้ผู้ใดได้เอาผู้เดียวโลดแม่บัดนี้จะมันฝันคักฝันแน่ซะ
โอ้ยบ่เคยฝันเห็นนั่นว่าหมุนวงล้อเนาะหมุนวงล้อคือจังเลขออกนี่ล่ะหมุนวงล้อเฮ็ดให้เห็นนั่นเห็นเป็นตัวแดงแม่เนาะ
ครับ
จักสิแม่นคือบ่แม่นเนาะ
ห่วยแสดงว่าปู่เพิ่นมาซอยอีกแล้วแม่
คิดว่าปู่ล่ะมาซอยเดี๋ยวนี้
ครับ
ว่าอันปู่เอ้ยบ่ได้หลายเด้หน่อยนึงบอกอีกแน่ต่องวดอีกแน่เพิ่นมาต่องวดให้เนาะ
992 2992 9009มันพาอยู่ในนี้เพิ่มเข้าไป2002ห่วยสิบ่หลายตัวซะบ่ล่ะ
บ่หลายดอกซ้ำนั่นบ่พอหนักหนาดอกของเพิ่นหลายกว่านี้
สองตัวคุณแม่เน้นตัวใดแม่
92
92 92เม็ดเดียวแม่ร่างทรงของขอนแก่นพี่น้องเอาขอบคุณคุณแม่หลายๆครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับ